สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันที่อู่ประทีปเซอร์วิสนะครับ
เตรียมพร้อม ช่วยเหลือน้ำท่วม
เครื่อง
อ่า
สามสองแปด
ลีลาอยู่อยู่บ้านเนี่ย
โอ้เขาหลอกใส่ดากเลย บางนี่ที่เป็นหน้านะครับ หน้าเขา อันนี้คือต้นต้นต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวกำลังสวยเลย โดนน้ำท่วมนะครับ จะถึงโซนนู้นขอบป่ายูคาลิปตัส ทีมงาน
ครับท่านรอง ไปกินข้าวอยู่ใครกินข้าวอยู่เมื่อกี้ครับเนี่ย
ป้าสวัสดีครับ
คุณน่ะหน้าข่อยอยู่คนแก่ข่อยยังสองคนนะ
โอ้เขาตาย
เราทีมงานพารามอเตอร์นะครับ
หน้าข่อยอยู่นี่แก
มา ช่วยเหลือผู้ ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
นี่ผมบินที่นี่ผมบินขึ้นกับมันมาหาดนี่รถบินขึ้นกับหาดนี่
เอาไปพี่ลองว่ายน้ำไปแจกทำไม สวัสดีท่านเนี่ยเรือแหม
เออเดี๋ยวไปผู้เดียวเจ้าเด้อ
ไปคนเดียวนี่ไปไปไป เอากลางน้ำนี่ก็ได้ดอก
วันนี้เลิกวันไหนนี่ ไม่เลิกวันละก็สองสามเมตรสองเมตรต้องมอง
อ๋อ สูงนี่เกิน
เจ้าเบิ่งหลังคาเฮียงหน้ากัน
เบิ่งหลังคาคุณเอาไปกัน
เจ้าบ่ต้องเบิ่งเงินเดี๋ยวเบิ่งหน้า ท่านท่านเอาที่ ว่าว่าท่านเอาแบบนี้เดี๋ยวเอาเอา
โอ้เบรกเบรกแตก
ใส่คนเจ็ดแปดคนสิบคน
เออแค่จะสั่นซุ่มนึงเอารถไปเอาขึ้นของอยู่หันเออวันนี้เขาไปเอาของขึ้นอยู่หันแล้วคนไปขายอยู่หัน
วันนี้ ไปหลายคน
นี่ไม่ไพ่ ลั่นสตาร์ทแตกเดียว อ๋อ ปั่นไว้ <laughs> ได้แล้วบัด <laughs> เขาฟังแล้วจั่งใด ทำงานครับอีหล่า <laughs> ทำงานทำงาน บ้านคนหมดเลยแม่นบ่ครับ ไปโทษติ
เนี่ยใส่กระเป๋าแม่เนี่ย
ไป
เร็วๆเอาไอ้ลูกลงก่อนแหม
เนี่ยค่ะมันไม่
เดี๋ยวจะมันลง
ไป
ไอ้ไอ้
ไป
มันจังครอบเขาก็ได้ เพราะว่าเขาเขามันสูงกระดอแหม
เนี่ยค่ะกลับไปเลยมาบอก
มาอยู่ใส่
มาได้สิ
มันบ่มาเสีย ไปไปหาที่รถ โอ้
เฮ้ย
ทีมงาน
โน่หันหน้าไปทางนู้นนะ หันหน้าไปทางคนนู้นนะ มันจะเปิดไงหรอก
เสียงหน้าไปท่านขอสามลงแน่
เนี่ย
นั่งอยู่ซื่อ
ขอสามบาทนั่งพักกัน งามขนาด โน่โน่แล้วไปนั่งใกล้
ซุมนี้เป็นนาข้าวเบิดเลยแม่นบ่ครับ
จ้าหน้าเขาเมิด มาที่แค่เป็นหน้าเขาเมิด จ้าหน้าเขาเมิด รวมพัน ข้าง รวมกันเป็นคนยืนยันเลย เขาว่ามันเขา ต่ำๆแน่น่ะเขาความหัวเขาเหมือนได้น่ะ
มา มามาจากชัยภูมิแม่นบ่ครับน้ำ
แมนแมน ตอนแรกเพิ่นมือแรกเพิ่นพากันขันนี่รถเพิ่นนั่งซี่มันขันมันออกมาขันขันขัน มันจะโค้งมันจะ แล้วมันก็เลยเลย ขาดนั่งมันก็ มาน้อง
ใกล้ฮอดแล้ว
ใช่พวกแล้ว
พอเลยมาน้ำโยก
โอ้ยส่วน
ไม่มันอยู่น้ำพ่นน้ำหยังได้เนี่ยอยู่น้ำพ่นนี่
เสียงหน้าคน อันนี้เสียงหน้าคนสิจะสูงหน่อยบ่จัน
แม่เป็นสูงพ่นนี่เป็นพ่นนี่เนี่ย
น้ำไหล
เป็นเป็นพ่น
ถนนเนี่ย
แม่มันไหลมาแปลงมาเนี่ย
อ๋อเป็น
โอ้น้ำน้ำมันโดดข้ามถนนมันบ่
อ่ะ อันนั้นเป็นพ่อ
โอ้
พ่อมาจากที่
โอ้มันมันล้นออกจากออกจากซี่มา อ๋อ
แม่แม่ ข้าจะแจกข้าจะนะน้ำกันน้ำกันก็จะ ได้น้ำนี่ น้ำน้ำตอนไหน น้ำ น้ำอยู่ใต้น้ำน้ำใต้น้ำใต้น้ำหายเลย
ติดหญ้า เขา อ๋อ
น้ำน้ำ
ประมาณเมตรสองเมตรนี่แม่นบ่ ถือเขา <chuckles>
มันแลนโดนแล้ว ความ ความเป็นบางหลังบางหลัง ค่ะ รับค่ะ มาได้
น้ำล้นออกมา เข้าตัวนี้เนาะ
ต้องยากเลยนะ เป็นอันนั้นแต่ว่าอยู่ในกลางบ้านมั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 นที่แรกค่ะ
เรามาฮอดได้ นี่หยัง
ไปพัดเออ พัดเลือด
โอ้สุดยอดลงมาฮอดพี่ <laughs> เอา
เอาลงไหนวะครับ เขาเขา
เอาตาย
เป็นสร้างน้ำ
เนี่ยเขาจะได้ลุยน้ำมันนี่เด็
มันมันกันมันกันมัน
โอ้
เป็นที่หินเหรอนะ อะไรกันน้ำจะเป็นหินเหรอนะ
มา
โอเคครับ
มาด้วยกำลังแขน
ยางยางถึงหัวเรือแรกเลยจะได้ครับ
ป้ากระดูแต่หาดของเพิ่นยังติดเป็นปุ่มเป็นพ่วงเนาะ
เราต้องเฝ้านะครับ
มาด้วยกำลัง
เออนี่
อันนี้ตัดแล้วตัดอีกอยู่
<laughs>
นะครับ ม่วนคณะเพิ่นนี่แหละครับนั่น
ยังเนี่ย
แล้วก็จะทา มีมีคนยังไง
มีอีกอยู่
ทางพูดพูดคุณสิครับ
เหม็นแล้วเหม็นแล้วเริ่มเหม็นแล้ว
อันพวกเจ้าขับเรืออยู่นี่จะคน
สูบออกแล้ววันนี้คันกลางคืนมากกับ เอาอีกแล้วขึ้นมากกับสูบออกอยู่เพราะปนี้ เนี่ยเพิ่นกันหัน
อืม อันนี้ออกจากล้นจากตะลิ่งกันแม่ซี่แม่น้ำซี่ยังแบบ โอ้กันไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง พนังกันน้ำ อืม บ้านท่างามครับ ตำบลพะบุ อำเภอพะยืน จังหวัดขอนแก่นอ๋อ อันตัวนี้นั่นคือ ไปเบิดเลยตัวนี้
จ้า
อ๋อกระกระสอบทรายเนาะ กระสอบทรายกัน เฮาอันมันเป็นบังคับน้ำลงไว้พุ่นแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
คัดน้ำให้มันให้มันลงพุ่นว่าให้มันพาบ้าน
ครับ
กับมันกับน้ำมันอ่อนแล้วยังคัดได้มือมัน
ครับครับ
แล้วก็คัดหมู่บ้านนี่น้ำมันอ่อนต้องอ่อนหลายก็เลยคัดหมู่บ้านนี่คัดน้ำ
เครื่องสูบน้ำนี่สูบตลอดยี่สิบสี่เลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม
พูนเพนเอารถสมสูบลงทางซี่
ครับ
ตรงนี้เป็นถนนเลยย่าย
อันนี้เป็นถนนค่ะ น้ำสายไฟนี่เป็นถนน
อันหลังไปหันเป็นอิหยังบัดนี้
ฮะ
เป็นน้ำซีดเลย
นี่เราน้ำที่แล้ว
น้ำซี่ข้างหลังค่ะ น้ำซี่ยกข้างหลังพอคู่
อันนี้ก็เป็นไฮหน้าธรรมดา
คู่คู่กันกัน
เออ
พนังซี่มันขาดค่ะมันเลย
ก็สิไปพุ่นละ
อันนี้มันนั่นน้ำมันยุบลงแล้วเพิ่นก็เลยมากันว่าบ่ให้น้ำไหลพาเข้าไปในบ้าน
ครับ
จ้ะพูดแล้วมันก็ท่วมฮอดพูดแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะกั้นน้ำ
Yeah.
Yeah.